แนวโน้มราคาทองคำวันนี้ 24 กรกฎาคม 2567 นะครับ เป็นวันพุธ เราจะมาเจอกันในการไลฟ์สดด้วย Technical Analysis จากหนังสือ เทคนิคเทรดทองแบบจอมยุทธเล่มนี้นะครับ เป็นหนังสือที่รวบรวมเทคนิคไว้ทั้งหมด 5 ชนิดนะครับ ใน 5 ชนิดนี้เราจะนำมาฝึกฝนเรียนรู้ร่วมกันด้วยหนังสือเล่มนี้นะครับ สมาชิกทุกท่านครับ จะมีมินิสัมมนาเนาะ วันเสาร์ที่ 10 สิงหาคม 2567 นะครับ เวลาบ่ายโมงถึง 5 โมงเย็น ถ้าท่านใดสนใจก็ทัก inbox เข้าไปนะครับ มินิสัมมนาด้าน ซ้ายนี้นะครับ โอเค ฝากไว้ด้วยครับ มินิสัมมนาของเฮียยุทธเองนะครับ ถ้าใครสนใจก็ทัก inbox เข้าไปนะ เดี๋ยวแอดมินจะ คุยด้วยนะครับ ไปกันต่อเลย เราไปดูว่าแนวโน้มราคาทองคำวันนี้ เทคนิคอลบอกอะไรกับเราบ้าง แล้วที่สำคัญ มันมีแนวโน้มอย่างไร มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมราคาลงไปทดสอบ 2,380 เหรียญแล้วไม่ยอมหลุดลงไปแล้วเด้งกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง เราไปดูด้วยกันครับ มาที่ราคาทองคำแท่งไทยก่อนนะครับ เรามาดูกันที่ราคาทองคำแท่งไทยก่อนครับ ทองคำแท่งไทยเอาใจกับผู้สะสมทองแท่งนะครับ เป็นอย่างไรเช้านี้เราจะ มาดูแนวโน้มด้วยเทคนิคบอกอะไรกับเราบ้าง เทคนิคบอกกับเราว่าณเวลานี้ครับ ทองคำแท่งไทยเราเนี่ยมี2สิ่งที่จะต้องมองนะฮะจากกราฟเลยเนาะราคาทำไฮไว้ที่ 42,160 เหรียญด้านบน นะครับด้านบนเอา เส้นเทรนไปวางไว้เลยครับ 42,160 เหรียญ260 บาท ขอโทษครับ ว่าไปเป็นเหรียญเลยฮะเป็นดอลลาร์ไปเลยนะ เสร็จแล้วอย่างไรต่อ เสร็จแล้วย่อตัวลงเนาะย่อตัวลงมานะครับ การย่อตัวลงนั้นราคาย่อลงมา ในเวลานี้อยู่ที่ 41,000 ด้านข้างเลยครับ 41,088 บาทครับ ทดสอบแนวรับ ที่เราบอกไว้แนวรับแรกแล้วนะครับ 41,000 กับ 50 บาทของคุณยุทธเนาะเช้านี้ได้เห็นแล้วนะครับ ใครสนใจตรงนี้ก็สามารถสะสมได้นะครับ ไม้แรกเลยนะครับ 41,000 ตอนนี้ราคา real time อยู่ที่ 41,000 กับ 89 บาท real time นะ ส่วนสมาคมจะประกาศเท่าไหร่ก็ต้องรอดูสมาคมประกาศนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็คือทดสอบแนวรับแรกของคุณยุทธแล้วนะครับ ลองตัดสินใจกันดูนะครับ เรามาดูต่อแล้วยังไง จากราคาตรงนี้ครับ จะเห็นว่า RSI นะครับ เส้น RSI สีขาวด้านล่างครับ เส้น RSI ทดสอบ 52 จุด เห็นไหมครับ นี่ครับ RSI ล่าสุดนะครับ ทดสอบ 52 จุด บอกให้รู้ว่ายังไม่หลุดเส้น 50 ลงไป 50 คือเส้นแบ่งตรงกลางของอินดี้ตัวนี้นะครับ อยู่ระหว่าง 0 ถึง 150 ก็คือตรงกลางเนาะ เพราะฉะนั้นตรงกลางก็เหมือนกับเส้นแบ่งนรกกับสวรรค์นะแบ่งขาขึ้นกับขาลงนะครับ เพราะนั้นถ้าเกิด 50 จุดของ RSI Time Frame ราย Day นะครับ ตอนนี้เรากำลังพูดถึง Time Frame ราย Day รายวัน วันละแท่งเดียวนะครับ กราฟจะเกิดวันละแท่งเดียวเท่านั้น เพราะฉะนั้น RSI ราย Day บอกกับเราว่า ณ เวลานี้ยังไม่หลุด 50 จุด มีสิทธิ์อะไรบ้าง มีสิทธิ์คือ 1 กลับตัวขึ้นแบบนี้ 2 หลุดล่วงลงไปแบบนี้ นะครับ สามารถเลือกได้ 2 ทางครับ RSI ตอนนี้สมาชิกเข้าใจนะครับ ตรงนี้เข้าใจขอ 5 คนละ 1 ตัวก่อน ใครเข้ามาแล้วขอไลค์ขอหัวใจรายงานตัวกันเข้ามาครับ สมาชิกทุกท่าน วันนี้มาเร็วนิดนึงนะครับ แล้วอย่างไรต่อจากตรงนี้ 50 จุดของ RSI บอกให้รู้ว่าเป็นเส้นที่มันแบ่ง เป็นเส้นที่มันแบ่งระหว่างขาขึ้นกับขาลง เป็นเส้นตรงกลาง เพราะนั้นจึงเป็นจุดที่ถ้าราคาจะไม่ลงต่อ ก็เป็นจุดที่เราจะต้องสะสมสถานะในการที่จะดีดตัวกลับขึ้นไปของทองคำอีกครั้งหนึ่ง แต่ถ้าเกิดว่าราคาลงต่อ นั่นหมายถึง 50 มันก็จะหลุดลงไป มันก็จะกลายเป็นขาลง ตรงนี้จึงเป็นจุดที่จะต้องตัดสินใจสำหรับใครที่ เขาเรียกว่า อยากจะลงทุนไม้แรกนะครับที่ยังไม่มีพอร์ตเลยเนาะถ้าใครมีเยอะๆแล้วควรรอดูนะครับ แต่ถ้าใครยังไม่มีพอร์ตเลยแนะนำตรงนี้ไม้แรกสะสมสักเล็กน้อยนะครับ โอเค ไปกันต่อเลยเราดูที่อะไรต่อครับทองแท่ง อันนี้คือทองแท่ง 96.5% นะครับ เดี๋ยวจะคิดว่าเป็น Goldspot อันนี้เป็น 96.5% เป็นทองคำแท่งนะครับ โอเคนะ สมาชิกทุกท่าน แล้วอย่างไรต่อ แล้วมันก็บอกกับเราอีกว่าอะไร ณ เวลานี้ครับ เราดู volume แท่งเขียวแดงด้านล่างนี่คือ volume ครับ จะสังเกตเห็นว่า volume ล่าสุดตอนนี้เนี่ย มันเป็น volume ที่ค่อนข้างมากแล้วก็สูงกว่าที่ผ่านมาเห็นภาพไหมครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่มีแรงซื้อขายเยอะมากนะครับ แล้วก็ทั้งแรงซื้อแรงขายดันตัวกันสู้กันน่าดูนะครับ ตรงนี้เราก็ต้องระมัดระวังนิดนึง เพราะว่ามี volume ที่ มากกว่าในอดีตที่ผ่านมาตั้งแต่ ปีที่แล้วเลยนะเทียบกับปีที่แล้วเป็นต้นมาเลยนะครับเพราะว่าต้นกราฟนี่อยู่ประมาณกันยาปีที่แล้วนะฮะเพราะนั้นเนี่ย1ปีผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นว่าณเวลานี้ครับมีแรงของ demand supply สู้กันสูงมากนะครับหนาแน่นมากดังนั้นตรงนี้ จะบอกว่ามีแต่แรงขายก็ไม่ใช่ครับแรงซื้อก็ดันตัวเข้ามาในตลาดเช่นกันนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ประมาทไม่ได้เลยนะครับประมาทไม่ได้เลยสำหรับทองคำแท่งไทยเรานะครับโอเคนะทุกท่านเข้ามาแล้วขอไลค์กดหัวใจครับใครเข้าใจกด5คนละ1ตัวครับสำหรับทองคำแท่งไทยก็ตามนี้เลยนะครับ วันตอนนี้ราคามาแล้วนะครับ ที่บอกเอาไว้แนวรับแรกครับ 41,000 กับ 50 บาทมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นทุกท่านสมาคมประกาศเท่าไหร่ไม่ทราบนะครับอาจจะมีการกักราคาไหมไม่รู้ครับแต่ที่แน่ๆคือแนวรับแรกของคุณยุทธมาแล้วก็ตัดสินใจกันได้นะครับใครจะทยอยเก็บสักไม้2ไม้หรือรอดูก่อนให้มันกลับตัวก่อนก็ตามใจนะครับสมาชิกทุกท่านไปต่อเลยที่ Goldspot นะครับ มาดู Goldspot กันครับ Time Frame ราย Day บอกกับเราว่า นะครับอันนี้เป็น Goldspot แล้วนะครับ Time Frame ราย Day บอกกับเราว่าณเวลานี้ครับราคาเมื่อวานนี้เกิดการดันตัวขึ้นนะครับ เห็นภาพเนาะ เมื่อวานนี้เป็นแท่งเขียวปิดเป็นแท่งเขียวนะครับแล้วเกิดการดันตัวขึ้นมานะครับจากโรที่ทำไว้เมื่อวันศุกร์ที่แล้วนะวันจันทร์นะเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเนาะ วันจันทร์เนี่ยทำโรไว้ที่ 2,383 เหรียญนะครับเอาเมาส์จิ้มลงไปเนาะ 2,383 เหรียญนะครับที่วันจันทร์นะฮะแล้วเสร็จแล้วหลุดเทรนเนาะหลุดเส้นเทรนสีแดงคู่ขนานสีแดงลงไปเนาะแล้วมีการดันตัวกลับลักษณะแบบนี้ถ้ากลับไปยืนเทรนไม่ได้เนี่ยเขาเรียกว่าตามภาษาเทคนิคเขาเรียกว่า pull back นะครับ pull back คืออะไรสมาชิกก็สามารถไปหาอ่านได้ในหนังสือเทคนิคเทรดทองแบบจอมยุทธนะฮะดูหน้าสารบัญจะมีบอกไว้นะครับว่า pull back คืออะไรมันเป็นเทคนิคชนิดหนึ่งนะครับซึ่งเราก็มาดูว่ามันจะเป็น pull back ไหมถ้า pull back เนี่ยราคาจะไม่กลับขึ้นไปเข้าไปอยู่ในเทรนอีกนะครับเป็นแค่การ ดึงกลับขึ้นมาเพื่อที่จะมาทดสอบเทรนเส้นนี้นะครับว่า สามารถที่จะรับแรงซื้อแรงขายได้จริงหรือเปล่านะครับ โอเคถ้าเกิดมันสามารถเป็นแนวต้านได้ดีเนี่ยราคาก็จะย่อตัวลงไปต่อนะนั่นคือเรียกว่า pull back pull back คือลักษณะการ แบบนี้ครับ ไปดูกันที่ราย4ชั่วโมงดีกว่านะครับเห็นชัดกว่ารายเดย์เมื่อวานเป็นแท่งเขียวดันตัวกลับนะครับวันนี้ก็ต้องรอดูนะครับว่า 2,412 เหรียญ high เมื่อวานจะเอาอยู่ไหมนะครับ เราจะเห็นว่านี่คือลักษณะของการ pullback มาดูกันที่ราย 4 ชั่วโมงนะ กราฟ time frame ราย 4 ชั่วโมงนะครับ เขียนไว้ก่อน นั่นก็คือการที่ราคาสินค้าเนี่ยหลุดเส้นแนวรับนะครับ หลุดเส้นเทรนเสร็จแล้วมีการดึงตัวกลับเป็นแบบนี้ครับ นี่คือการหลุดเส้นเทรนเนาะปึ๊บทดสอบแล้วหลุดลงไปทำ low ใช่ไหมครับทำ low แล้วมีการดีดตัวกลับลักษณะแบบนี้ครับ เขาเรียกว่า pullback นะครับ เข้าใจนะครับลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วถ้าไม่สามารถที่จะกลับขึ้นไป อาจจะมีสะบัดหางขึ้นไป แต่ถ้าเกิดกลับขึ้นไปยืนไม่ได้ก็จะมีการล่วงลง แล้วหลุดแนวรับลงไปอีกครั้งหนึ่งแบบนี้ครับ นี่คือการ pull back นะครับ เข้าใจความหมายด้วยนะครับ สมาชิกทุกท่าน โอเคนะ ใครเข้าใจขอ 5 คนละ 1 ตัวแล้วครับ ลักษณะการเคลื่อนตัวของราคาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อาจจะมีการกลับเข้าไปในเทรนสีแดงได้ แต่ว่าจะไม่สามารถยืนในเทรนได้นะครับ แล้วก็จะมีการหลุดลงมาแล้วทดสอบ low อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วหลุดลงไป นี่คือเรียกว่า pullback โอเค เข้าใจตรงกันนะ ตอนนี้สมมุติฐานของคุณยุทธเนี่ย ก็เป็นการ pullback นะครับ pullback เนาะเขียนเอาไว้เลยนะครับ ดังนั้นสมาชิกทุกท่านจึงอยากให้ทุกๆท่านนะครับ วางแผนพอร์ตการลงทุนให้ดีๆนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าเกิดท่านติดสถานะซื้อ buy เอาไว้ที่ด้านบนนะครับ ที่ด้านบนนะครับ ท่านก็จะสามารถที่จะ management พอร์ตการลงทุนของท่านได้นะครับ ในกรณีนี้เนี่ยการดีดตัวขึ้นมาของราคาเนี่ยดีดตัวขึ้นมาเพื่อที่จะให้เราได้ management พอร์ตการลงทุนก็คือปรับสถานะพอร์ตการลงทุนนะคำว่า management เนี่ยก็คือการปรับเปลี่ยนสถานะนะครับ อาจจะมีการ cut บ้าง การเติมพอร์ต การเฉลี่ยพอร์ต หรืออะไรก็ตามนะครับ ที่แล้วแต่ว่าเทคนิคของแต่ละท่านจะใช้เทคนิคไหนอย่างไรนะครับ เพราะฉะนั้นลักษณะแบบนี้นะครับ จึงเป็นลักษณะของการที่ให้โอกาสนักลงทุนในการที่จะตัดสินใจ ปรับพอร์ตการลงทุนใหม่นะครับ แต่เราก็ต้องรู้ด้วยว่าถ้ามันไม่ใช่ pullback เนี่ย มันก็จะหมายถึงว่ามันจะกลับขึ้นไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามันทะลุขึ้นมาแบบนี้มันก็จะกลับขึ้นไปได้นะครับ ตรงนี้ต้องเข้าใจด้วยนะครับว่าโอกาสเนี่ยมันมีได้หลายดาบมี2คมครับเพราะฉะนั้นมันก็จะมีได้หลายแนวทางนะครับถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่ pullback มันก็จะดันตัวกลับขึ้นไปแล้วทะลุเส้นสีดำแนวต้านแล้วกลับเข้าไปอยู่ในเทรนได้อีกครั้งหนึ่งดังนั้นตอนนี้เนี่ยสีดำคือ pullback สวัสดีครับผู้สีแดงคือ ไม่ใช่สมมุติฐานนี้แล้วเป็นการกลับเข้าเทรนนะครับดังนั้นตรงนี้เราจึงต้องรอดูด้วยนะครับเผื่อเราต้องเขาเรียกว่า เตรียมพอร์ตไว้สำหรับการที่มันไม่ใช่ pullback ด้วยนะครับเข้าใจตรงกันนะทุกท่านถ้า pullback จะเป็นไปตามเส้นลูกศรสีดำนะครับโอเคนะแต่ถ้าไม่ใช่มันจะกลายเป็นสีแดงนะครับเข้าใจจุดนี้ด้วยนะครับสมาชิกทุกท่าน เข้าใจแล้วขอ5คนละ1ตัวครับ ไม่เข้าใจกด0โอเคนะทุกท่านแล้วเราก็จะได้มาลุ้นกันนะครับในวันนี้แหละครับได้ลุ้นวันนี้นะครับไม่ใช่พรุ่งนี้มะรืนนี้นะครับดังนั้นตรงนี้เราก็เลยต้อง รอดูเนาะจริงๆแล้วเนี่ยต้องรอดูแต่สำหรับใครที่มีสถานะที่ ไม่ถูกนะครับไม่ถูกทางหรือคิดว่าตัวเองกำลังผิดทางอยู่นะครับสามารถปรับเปลี่ยน พอร์ตการลงทุนได้นะครับ โอเคนะทุกท่านส่วนแนวต้านเนี่ยแนวต้านอยู่ที่เท่าไหร่บ้างแน่นอนครับแนวต้านแรกก็อยู่ตรงนี้เลยเนี่ยครับกำลังทดสอบอยู่เลยนะครับ 2,418 เหรียญเนี่ยแนวต้านแรกของวันนี้เลยนะครับให้แนวต้านไว้เลยแนวต้านแนวรับมาเขียนออกมาเลยครับจากเส้นเทรน จากเส้นเทรนเราก็จะได้ว่า แนวต้านก็คือ 2,000 แนวต้านสีแดงนะครับ 2,418 เหรียญเป็นแนวต้านที่ 1 แนวต้านที่ 2 ก็คือเส้นสีดำเส้นสีดำก็อยู่ที่ 2,440 โดยประมาณนะครับ 440 อารมณ์ประมาณนี้ครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราสามารถที่จะรอดู 2 แนวต้านนี้ได้นะครับถ้าเกิดทะลุ 2,440 ได้ก็คือกลับเข้าไปอยู่ในเทรนแล้วก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งเนาะ แล้วแนวรับอยู่ตรงไหน แนวรับก็จะอยู่ที่ เส้น สีดำนะครับแนวรับก็คือสีดำเนาะก็จะอยู่ที่เส้นแรกเลยนะครับตอนนี้อยู่ที่ 2,400 นะครับ แนวรับอยู่ที่ 2,400 เป็นแนวรับแรกเลยนะครับเป็นเส้นสีส้มนะครับรอรับอยู่เนาะเส้นจิตวิทยาตรงนี้ครับวิ่งข้ามไปข้ามมาอยู่นะตรงนี้ต้องระมัดระวังนะครับแล้วก็แนวรับถัดไปก็จะไปอยู่ที่โลครับ 2,380 ประมาณนี้นะครับ 2,380 เอา 85 ก็พอครับ ถ้าหลุด 85 ก็ต้อง SL แล้วนะครับ เพราะว่าแปลว่ามันจะลงต่อนะ ดังนั้นตอนนี้ครับ ให้แนวรับแนวต้านสำหรับวันนี้ไว้อย่างละ 2 แนวนะครับ ทะลุบนขึ้นต่อ หลุดโล หลุดข้างล่างลงต่อ ง่ายไหม ง่ายๆกันแบบนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ทุกท่านเข้าใจตรงกันนะครับ ถ้าเกิดทะลุบนก็ขึ้นต่อแบบนี้ครับ นะครับ แล้วถ้าเกิดว่าหลุดล่างก็ลงต่อ แบบนี้ครับ มาหาเส้นสีน้ำเงินด้านล่างเลยนะครับ ถ้าหลุดเมื่อไหร่เนี่ยนะครับ มาหาเส้นสีน้ำเงินด้านล่างเลยนะ ห้ามหลุดนะ หลุดแล้วลงค่อนข้างลึกนะครับ ตอนนี้เนี่ยเส้นสีน้ำเงินเนี่ยบอกให้รู้ว่าลงมาได้ถึง 2,330 เลยนะ 2,330 เหรียญเลยนะครับ เส้นสีน้ำเงิน เพราะนั้นเนี่ยถ้าเกิดหลุดโลเนี่ย มันลงได้ค่อนข้างเยอะ การ management port การลงทุนก็อาจจะลำบาก เข้าใจนะครับ สมาชิกทุกๆท่าน ดังนั้นเราต้องระมัดระวังนะครับ อาจจะต้องมีการพก stop loss ไว้ด้วยนะครับ stop loss SL เลยนะครับ ที่ 2,385 เนี่ยนะครับ หลุดเมื่อไหร่นี่ลงมาค่อนข้างลึกนะ ส่วนทะลุถ้าเกิด 2,440 ทะลุขึ้นไปได้เนี่ย ก็จะไปเจอกันที่ 2,460 นะครับ ทะลุได้เจอกัน 2,460 เหรียญ เป็นแนวต้านของราย day นะครับ เส้น MA ราย day รออยู่ตรงนี้ นี่คือแนวโน้มของราคาทองคำวันนี้ครับ จะใช่ pullback ไหม ถ้าใช่ pullback ตรงนี้เข้าใจขอ 5 คนละ 2 ตัวแล้วครับ เข้าใจขอ 5 คนละ 2 ตัวครับ ไม่เข้าใจกด 0 ขอภาพเก็บไว้ดูได้นะครับ สามารถขอภาพเก็บไว้ดูได้ เรียบร้อยครับ แนวโน้มสำหรับวันนี้ทองคำแท่งก็เรียบร้อยไปแล้ว Goldspot ก็ตามนี้เลยนะครับ สมาชิกทุกท่าน ดังนั้นวันนี้ต้องรอดูกันดีๆนะครับ แนวรับแนวต้านที่ให้ไว้เลยนะครับ เข้าใจตรงกันเนาะ แล้วก็สัปดาห์นี้นะครับ เราก็จะ ไปเจอกันอีกทีก็วันจันทร์หน้าเลยเนาะซึ่งสัปดาห์นี้ ก็จะไม่ได้เจอกันแล้วนะครับฝากทุกๆท่านนะครับรอดูดีๆนะครับกรอบแนวรับแนวต้านที่ให้ไว้เมื่อสักครู่นี้ใช้ตลอดทั้งสัปดาห์เลยนะครับถ้าทะลุเมื่อไหร่ขึ้นไปเจอแนวต้านต่อไปถ้าหลุดลงเมื่อไหร่ไปเจอแนวรับต่อไปซึ่งให้ไว้เป็นตัวสีน้ำเงินเมื่อสักครู่นี้นะครับดังนั้นเปิดภาพให้ดูอีกทีนึง นี่ครับก็คือแนวรับแนวต้านที่ให้ไว้สำหรับสัปดาห์นี้เลยนะครับทั้งสัปดาห์เลยนะสมาชิกทุกท่านก็ลองพิจารณากันดูนะครับกรอบนี้ไม่ใช่เล็กๆนะสำหรับตัวสีน้ำเงินเนี่ย130 เหรียญเลยนะครับเพราะฉะนั้นสมาชิก swing high swing low อย่างไรระมัดระวังพอร์ตการลงทุนด้วยนะครับ อันตรายมากนะครับกับการสวิง130 เหรียญเนี่ยก็ต้องบริหารพอร์ตกันดีๆนะครับถ้าบริหารไม่ดีพอร์ตอาจจะแตกได้อาจจะระเบิดได้นะครับดังนั้นก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านนะครับปรับพอร์ตการลงทุนกันในการสวิงตัวตอนนี้แล้วรอการเลือกทิศทางนะครับของราคารอการเลือกทิศทางดีๆนะครับแล้ว follow ตามนี่ก็คือ2วันที่ผ่านมาที่คุณยุทธให้คำแนะนำสำหรับสมาชิกตั้งแต่เมื่อวานมาวันนี้2วันแล้วนะครับให้ ปรับพอร์ตการลงทุนให้ดีนะครับความหมายของปรับพอร์ตการลงทุนอธิบายไว้ตั้งแต่ต้นคลิปแล้วโอเคนะทุกท่าน สำหรับทอง Goldspot นะครับแล้วก็ทองคำแท่งไทยก็ตามนี้เลยครับ จากลากันวันนี้แต่เพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เรายังไม่ได้มี Goldspot เลย